ขอบคุณที่ติดตามรายการของ Larmy นะคะ วิเคราะห์หุ้นกันนะคะ วันนี้ Larmy ก็จะมาคุยถึงหุ้น Delta หุ้น Delta วันนี้ขึ้นแรงเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ นอกจากนั้นเราจะมาเช็คหุ้นนะคะแปดตัวของตรงนี้กันนะคะ รายละเอียดไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูถึงของดัชนีไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตามหลักการของเราก็คือว่า Index first Stock next นะคะ ทีนี้เรามาดูก่อน ตลาดของวันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้ตลาดก็คือว่าปิดต่ำเนาะปิดต่ำปิดที่ 1,557.71 ทีนี้มาดูกันก่อนหน้านั้นก็คือว่านี่คือเป็น high จุดนี้ก็เป็น high นี่คือเป็นเส้น trend line ราคาได้มีการทะลุแนวต้านไปทะลุไปแล้วเป็นไงบ้าง 2-3 วันนี้ 2 วันนี้เขาก็มีการพักตัว ราคาขึ้น rebound ค่อนข้างเยอะ rebound แรงจนเขาสามารถที่จะทะลุเส้น trend line ทะลุไปแล้วนะคะ ปกติเขาก็จะมีการแบบ pull back ก็อย่างเช่นของ 2 วันนี้ก็คือกำลังย่อเนาะในระยะสั้นที่บอกนะคะ นี่คือเป็นแนวรับส่วนนี่คือเป็นแนวต้านที่เราเห็นได้ชัดเจนถ้าชัดเจนไหมไม่ชัดเจนเดี๋ยวว่าใหม่นะนี่คือเป็น high เห็นไหมคะในระยะสั้นกำลังอยู่ในของช่วงนี้นะคะเลยนี่คือเป็นแนวรับเส้นบนแบบนี้ก็คือเป็นแนวต้านนะคะโอเค แล้วทีนี้นะคะมาดูกันสำหรับของจุดนี้กันก็คือว่าตลาดเป็นอย่างนี้กันละ และหุ้นเราเป็นไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ Larmy ขอพาพี่ทุกคนไปดูหุ้น top gainer สำหรับของวันนี้ก่อนว่ามีหุ้นตัวไหนบ้าง และหุ้นขึ้นเยอะมากน้อยแค่ไหน เราแค่ไปถึงธงชาติไทยนะคะ เดี๋ยวไปที่ percent change ของตรงนี้คลิกขวาได้เลย และเราจะสามารถดูได้เลยว่า จุดนี้คือมีหุ้น 876 ตัว เราสามารถโยกลาหุ้นมาดูกันนะ จนถึงหุ้นตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ หุ้นตัวนี้อยู่ที่ 131 นะคะ หมายความว่านี่เป็นลำดับของเขานะ 131 นะคะหาร 876 ก็คือแค่ 14.95% ขอตีไว้เป็น 15% แล้วกัน เลยแม้ว่าช่วงนี้ตลาดค่อยๆขึ้น แต่จริงๆแล้วหุ้นที่เขาแข็งแรงก็ยังถือว่าน้อย เฉพาะของวันนี้หุ้นที่เขาขึ้นมีแค่ 15% เท่านั้นนะคะ แล้วหุ้นที่เขาขึ้นมากกว่า 5% ก็มีแค่ 15 ตัวเท่านั้น เลยก็คือว่ายังค่อนข้างอ่อนแอนิดนึง และสำหรับของหุ้น Delta นี่แหละ นี่ก็เป็นหุ้นตัวแรกที่แรงแรงมากนะคะ 9% แล้ววันนี้ก็คือว่ามี volume 39 ล้านนะคะ มี amount อยู่ที่ 246 ล้านบาทนะคะ ทีนี้เราคลิกเข้าไปได้เลย สำหรับของหุ้น Delta เนาะเราเอาฟังก์ชันของ Homily ดูง่ายๆนะคะริบบิ้นสีแดงหมายความว่าแนวโน้มใหญ่ขึ้น ส่วนริบบิ้นสีเขียวหมายความว่าลงนะคะ ส่วนริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงนี่คือเป็นสัญญาณซื้อถูกไหมคะเป็นสัญญาณซื้อแล้วช่วงนี้เป็นริบบิ้นแดงอยู่ริบบิ้นแดงอยู่เนี่ยจุดนี้ก็มีลายใหญ่เพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ เงินทุนก็ไหลเข้า เลยพี่ๆทุกคนคิดว่าอย่างหุ้น Delta นะคะเขามีโอกาสขึ้นหรือลงมากกว่า แล้วให้ดูนะนี่คือเป็นภาพรวมของเขานะเขาเข้าตลาดตั้งแต่1995 1995ตอนนี้ถือว่าโอทำไปละ ทีนี้ ให้ดู weekly chart อาจจะดูง่ายนิดนึง แท่งเทียนน้อยกว่า high ก่อนหน้านั้นก็คืออยู่ที่115 115อาทิตย์นี้ถึง113โอเคไหมคะนี่พี่คิดว่าก็จะมีโอกาสทะลุได้ไหม เนี่ยตอนนี้ weekly ก็ริบบิ้นแดงมีรายใหญ่เงินทุนคือไหลเข้า แท่งที่3หมายความว่าเงินทุนไหลเข้านะช่องที่3ดูจาก daily chart เราก็ตอนนี้เห็นได้ชัดเนาะ ริบบิ้นแดงกว้างนะคะเลยก่อนหน้านั้นที่ใครซื้อจุดนี้ไม่ทันอ่ะจุดนี้ที่บอกว่าริบบิ้นแดงอ้วนๆแท่งเขียวใกล้ๆอยู่เนื้อแบบนี้ก็คือเป็นสัญญาณซื้อนะคะแล้วมีสีแดงก็คือลายใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยล่าสุดมีเงินทุนเข้านะ เลยพี่คิดว่ามีโอกาสจะทะลุไฮคือ 115.4 ค่ะ ก็คือ 115.4 วันนี้คือ 1111.5 นะคะ คิดว่ามีโอกาสขึ้นหรือลงมากกว่าคะ พี่ๆมีคำตอบไหม มีคำตอบไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นริบบิ้นแดงมีลายใหญ่เงินทุนก็เริ่มไหลเข้าอย่างนี้จริงๆแล้วโอกาสขึ้นก็จะมีมากกว่า โอเคเนาะรายละเอียดที่พี่ทุกคนสามารถติดตามดูกันได้ ขอพูดถึงของจุดนี้นะคะอยากจะบอกสมาชิก Homily ด้วยว่า Homily ของเรานะคะเรากำลังจะมีอัปเกรดเวอร์ชันใหม่เป็น Cloud Version เป็นเวอร์ชัน Cloud นะคะได้เพิ่มฟังก์ชันนะคะต่างๆที่พิเศษมากๆนะคะพี่ๆอย่าลืมติดตามคลาสติดตามข่าวสารในกลุ่มสมาชิกกันเนาะ โอเคแล้วเราจะได้ลงทะเบียนจะได้ลงเวอร์ชันใหม่แถมยังได้ ของแถมอีกเยอะด้วยในวันที่1เดือน7นะคะติดตามข่าวสารในกลุ่มกันได้เลยค่ะ โอเคกันนะวันนี้จะเป็นหุ้นตัวเลขสำหรับของวันนี้เป็นหุ้น Delta เนาะทีนี้เราจะมาดูหุ้น KES ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้เมื่อวันที่เรามาคุยกันนะคะ แล้ววันนี้ก็มีการย่อแล้วเนาะ เลยที่บอกว่าหุ้น Top Gainer Top Loser ก็มาคุยกันนะคะ จะได้ให้เราเห็นภาพให้ชัดเจน เลยสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นแนวโน้มใหญ่ขาลงละ แล้วเขาก็ลงหนัก และช่วงนี้ sideway sideway แล้วเขาก็จะมีการเด้ง มีการเปิด rebound มาอย่างแรง หุ้นขึ้นเยอะ ขึ้นเยอะก็จะลง ในช่วงนี้ขึ้นเยอะระยะสั้นมีย่อก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ถูกไหมคะ แล้วที่บอกว่าหุ้นหนึ่งตัวเขาไปได้ไกล ไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน ต้องดูว่าหุ้นตัวนี้เขาอะมีรายใหญ่มา support ไหม มีพลังงานไหม ตอนนี้เขียวๆก็ยังเยอะอยู่นะ ถ้าบอกว่าแถบสีเขียวเยอะ หมายความว่าคนติดตัวเยอะ คนติดตัวเยอะนะคะ อยากจะให้ราคาไปอยากจะยาก เมื่อไหร่จะไปได้ง่าย ก็คือว่าต้องมีรายใหญ่เยอะ เหมือนเมื่อกี้นะคะหุ้น Delta เนาะเห็นไหมคะ นี่แหละต้องเขียวเขียวน้อย แล้วก็ต้องมีรายใหญ่เยอะ รายใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างนี้หุ้นก็จะไปได้ไกลเช่นหุ้นตัวนี้ Delta เมื่อกี้ให้เราเห็น เขาใช้เวลา 30 วันนะคะ ขึ้นมา 50% ถือว่าโอเคถูกปะขึ้นมาเยอะ เลยที่หุ้นไหนที่มีรายใหญ่น้อย แล้วก็คนติดตัวเยอะ เราต้องระวังนะคะ ต่อมาจะเป็นหุ้นทิปโก้ไอ้ตัวนี้เป็นไงบ้างเนี่ยลองดูริบบิ้นสีแดงให้ซื้อ จุดนี้ก็ให้เราซื้อเหมือนกัน ซื้อแล้วนะคะ เป็นไงบ้างไปแล้วเป็นไงบ้างริบบิ้นแดงปากกว้างของที่มีรายใหญ่รายใหญ่ขึ้นอย่างนี้ไปด้วยเลยหุ้นอย่างนี้เป็นไงบ้างคะ ก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นได้แรงนะคะ โอเคไหมคะเนี่ยมีโอกาสขึ้นได้แรงเลยลองสังเกตดูว่าหุ้นที่ขึ้นแรงเพราะอะไร เราอยากได้หุ้นสวย อยากได้หุ้นที่เขาขึ้นแรงงั้นเราต้องรู้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้เห็นแล้วเนาะว่าเขาต้องเป็นริบบิ้นแดงกว้างทิศทางขึ้นของที่มีลายใหญ่ด้วยนะคะโอเคต่อมา WARRIS ตัวนี้เป็นหุ้นใหม่เข้าตลาดในวันที่ 21 เดือน 12 นะคะ ในของปีที่แล้วแล้วทีนี้เป็นไงบ้าง ราคาลงริบบิ้นเขียวบอกลง และช่วงนี้เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแล้วนะริบบิ้นแดงเริ่มก็เริ่มกว้างขึ้นละ มีรายใหญ่ไหม มีรายใหญ่นิดนึง เงินทุนคือไหลเข้า เงินทุนไหลเข้านะ โอเค ทีนี้มาดูกัน ไฮเก่ายังไงเป็นแนวต้านอยู่แล้วถูกปะ เลยระยะสั้นนี่จะเป็นช่องว่าง ปกตินะคะ ถ้ารายใหญ่น้อย เรียกว่ายังปกติต้องเกิน 25 แต่นี้เกิน 25 หมายถึงว่าเขาสะสมเก็บของเรียบร้อยละ โอเคไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่เกิน 25 มีโอกาสที่เขาจะ take หรือว่าลดราคาได้ แต่ตอนนี้ยังนะคะ อันนั้นยังไม่ถึง เลยเขาไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าจุดนี้มีอะไรเพิ่มขึ้นไหม เช่น ก่อนหน้านั้นช่วงนี้เพิ่งขึ้น ช่วงนี้ก็เพิ่งขึ้นโดยเฉพาะเกิน 50 ด้วย รายใหญ่ควบคุมราคาเลยช่วงนี้ขึ้นได้ ช่วงนี้ก็ขึ้นได้แรงนะคะ ตัวที่ 3 SA ตัวนี้ SA ตัวนี้ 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 โอเค ทีนี้ให้ดูนะ ตอนที่เราดูหุ้นต้องดูสภาพคล่องและนิสัยหุ้น สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะ ดูท่าทางแล้วนะ แท่งเทียนเป็นอย่างนี้ แสดงว่าเขา แท่งเทียนที่มีขีดโดจิที่แบบนี้กันเยอะๆ แสดงว่าสภาพคล่องน้อย volume น้อยนะ แล้วหุ้นอย่างนี้อ่ะก็คือว่านิสัยของเขาเห็นไหมคะ ชอบมีไส้ยาวๆ ไส้บนกับไส้ล่างด้วย แสดงว่าเขาผันผวนนะ เลยไม่แน่ใจว่าที่ผันหุ้นตัวนี้มาคือเป็นไงบ้าง โอเคนะ ตอนนี้เป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้เป็นริบบิ้นเขียวนะ เลยขึ้นวันนี้แค่ริบ ต่อมาคือหุ้น OTO หุ้น OTO นะคะเมื่อวันที่เรามาคุยกันว่า ที่บอกว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสจะขึ้นหรือลง เมื่อวันที่เราคุยไปแล้วนะคะ ก็บอกว่าริบบิ้นเขียวปากกว้างอยู่พลังงานลงเยอะ และไม่มีรายใหญ่เลย รายใหญ่หายไปหมดแล้ว และแท่งสีเขียวหมายความว่าเงินทุนไหลเข้า เลยหุ้นตัวนี้มีโอกาสลงต่อก็จะสูง และวันนี้นะคะ สุดท้ายตลาดปิดที่หุ้นตัวนี้ปิดที่ 3.84 ก็ฟลอร์นะคะ น่ากลัวมาก เลยพี่ๆลองดูกันนะ หุ้นตัวนี้ตั้งแต่จุดนี้ไปถึงล่าสุด ใช้เวลาแค่ 12 วันนะคะ ราคาลงมาคือ 83% My God ลงแบบเยอะมาก โดยหลายคลิปก็ได้พูดถึงเนาะที่บอกว่าเราเล่นหุ้นต้องดูนิสัยหุ้น เพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะ Larmyก็จะเอาแท่งเทียนให้เราดูว่านิสัยของเขาชอบขึ้นเยอะแล้ว เขาก็จะลงหนัก ลงหนัก ลงหนักและหนักมากๆไปด้วย เลยรายใหญ่นะคะ ช่วงนี้นะคะรายใหญ่ปล่อยของแล้วเห็นไหมคะ ช่วงนี้แม้ว่าราคาที่เขาขึ้นเป็นอะไรคะ ขึ้นเป็นปีเลยเนี่ย หลุดไปเลย กลายเป็นราคาตกมาของราคาของปี 2021 เตือนแต่ละ ไป กลับไปราคาของ2 ปีก่อนหน้านี้ละ โอเคกันนะ เลยที่บอกว่าเล่นหุ้นต้องดูนิสัยหุ้น เข้าใจแล้วเนาะต้องดูนิสัยหุ้น เห็นแล้วน่ากลัวจริงๆเนาะโอเค แล้วทีนี้ต่อมาเราจะมาพูดถึงหุ้น A5 หุ้น A5 นะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย เรามาโชว์กันนะหุ้น A5 นะคะ ตัวนี้ริบบิ้นแดงแล้วช่วงนี้ก็เป็นริบบิ้นแดงอยู่ ขอให้เราซื้อตามริบบิ้นแดง อย่างเช่น ซื้อตามริบบิ้นแดงขายริบบิ้นเขียว รอบนี้เนาะ รอบนี้ได้กำไรเยอะมาก จริงหรือเปล่า <laughs> ไปคิดดูเลย จากจุดนี้มาถึงจุดนี้กันนะ 80 วัน 77% ก็เท่ากับว่าวันละ 1%นะคะ ไม่ถึงแต่ว่าเกือบเนาะ ช่วงนี้ไม่กำไร แต่ว่าช่วงนี้เป็นไงบ้าง ราคาเขาก็ไม่ได้ผ่าน high เห็นไหมคะ ไม่ได้ผ่าน high ล่าสุดช่วงนี้เพิ่งทะลุ high หมายความว่าเป็น body ไม่ใช่ high นะ แค่ราคาปิดโทษทีราคาสูงสุดก็ยังไม่ได้ทะลุอีกจุดนี้ และล่าสุดช่วงนี้มีรายใหญ่ขึ้นเงินทุนก็ไหลเข้านี่แหละริบบิ้นแดงหนักว่างมีรายใหญ่มากขึ้น เงินทุนไหลเข้าเลยถ้าหุ้นเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้ โอกาสขึ้นก็จะมีมากกว่า เลยอยากได้หุ้นสวยควรติดตามหุ้นสวยๆกันนะต่อมาตัวนี้ โอเค NOSHI ตัวนี้เลย หุ้นตัวนี้นะคะ หุ้นใหม่เช่นกัน ช่วงนี้เขาเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแล้วนะริบบิ้นแดงกว้างมีรายใหญ่เพิ่มขึ้น เงินทุนก็ไหลเข้านะคะต่อมาจะเป็นหุ้นมาลีมาลีนี่ตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัวนี้ก็คือว่าริบบิ้นแดงอยู่เนี่ยละเอียดเส้นก็คือว่า sideway อยู่แล้วเนาะละเอียดเส้นคือ sideway โอเคไหมคะละเอียดเส้นตัวนี้คือ sideway แล้วนี่คือเป็น high เก่าของเขา high เก่า ตอนนี้ก็มีรายใหญ่เพิ่มขึ้น เงินทุนคือไหลเข้านะคะ โอเค แล้วทีนี้จะช่วยพี่ทุกคนเช็คหุ้น5ตัวนะคะ ที่ถามมาในกลุ่มกัน ทีนี้ไปดูตัวเลขก่อนนะ ตัวที่หนึ่งจะเป็นหุ้น AKP AKP ไม่รู้ว่าสนใจหรือถืออยู่ Enter โอ้โหพี่พี่ลองดูกันนะหุ้นตัวนี้ที่ผ่านมานะ AKP ตอนที่เรามาดูนะต้องดูนิสัยของเขาเหมือนกัน เนี่ยช่วงนี้หุ้นขึ้นแล้วนะ เป็นไงบ้าง ลง เขามีสัญญาณขายให้ชัดเจนแล้วนะ ลองดูถ้าหากว่าพี่ๆดูแท่งเทียนเป็นเนี่ย ราคาเปิดสูงสูงปิดต่ำและช่วงนี้ก็เปิดสูงปิดต่ำเห็นไหมคะแค่สำหรับของแท่งนี้ก็ต้องมีละ ถ้าไม่ทันแท่งนี้ต้องหนีถูกปะเพราะว่าแท่งแดงมาแล้วไง เนี่ยนี่คือ1วันไม่ทำ new high จุดนี้ไม่ทำ new high 3วันก็ไม่ทำ new high แล้วเป็นแท่งแดงยาวด้วย นะคะสำหรับท่านไหนที่เราเล่นสั้นจุดนี้ยังมาเป็นสัญญาณขาย แล้วก็อย่างนี้เขาอะที่บอกเลยเขียวเขียวเยอะๆเป็นคนติดดอยนะคนติดดอยเยอะหุ้นนี้จะขึ้นยาก แล้วก็อย่างนี้เนี่ยเงินทุนก็ไหลออกเลย แล้วตอนนี้นะหลุดเส้นของริบบิ้นแดง ตอนนี้ก็หลุดเส้นทั้งเส้นสีขาวกับเส้นสีเหลืองด้วย ก็คือว่าหลุดแนวรับที่สำคัญ นะคะ เลยระวังกันจะมีโอกาสเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเขียวก็เป็นไปได้นะเลยติดตามกันนะ แต่ไม่รู้ว่าเราสนใจหรือว่าคือยังไง ถ้าหากว่าเราสนใจอยู่จุดนี้ใช่สัญญาณซื้อไหม ไม่ใช่ เพราะว่าราคาถ้าเป็นสัญญาณซื้อต้องให้ริบบิ้นแดงราคาอยู่เหนือใกล้ๆเห็นไหมต้องอยู่เหนือเราถึงจะซื้อ ต้องมีรายละเอียดขึ้นจุดนี้ใช่ไหมไม่ใช่ จริงๆแล้วตามโปรแกรมเป็นสัญญาณขายเนาะ โอเค ตัวที่2 THIP ตัวนี้ THIP ลองดูนะหุ้นที่เราถามมา นี่ดูแล้วสภาพคล่องน้อย เนี่ยแท่งเทียนมีแต่ขีดโดจิอย่างนี้ T กับตัวเนี่ยลองดูนะหุ้นแบบนี้คือน้อยอยู่แล้ว แล้วหุ้นสภาพคล่องน้อยพยายามหลีกเลี่ยงโอเคไหมคะ แล้วตรงนี้เป็นริบบิ้นเขียว เป็นริบบิ้นเขียวอยู่เลยไม่มีรายใหญ่เลยค่ะ โอเคไหมคะตัวมาจะเป็นหุ้น NCAP นะคะ ตัวนี้หุ้น NCAP ตัวนี้นะ ก็เริ่มมีการอ่อนแล้วนะ เป็นริบบิ้นแดงก็จริง แต่ว่าราคาหลายวันไม่ทำ new high เลย ตั้งแต่วันที่1อุ้ยตั้งแต่ วันที่1เลยเหรอเลยตอนนี้2อาทิตย์ไม่ไปไหนแล้วนะ2อาทิตย์ไม่ทำ new high ราคาหลุดแนวรับที่1ก็ได้หลุดแนวรับที่2นะคะ หลุดแนวรับที่2ตอนนี้ก็คือว่ามีการลดลงเงินทุนก็คือไหลออกนะคะ โอเค เลยระวังกันนะท่านไหนที่มีของตัวมาคือ TLI ตัวนี้แล้วก็คลินิกอ่ะสำหรับหุ้นตัวนี้จำได้เลย2วันก่อนที่เราได้มากันมีการคุยกัน วันนี้มีการคุยอีกนะสำหรับหุ้น คลินิกนะคะริบบิ้นเขียวอยู่เลย ที่บอกว่าช่วงนี้ rebound rebound จบก็ลง ตอนนี้ก็ยังเป็นริบบิ้นเขียวอยู่เห็นปะ เห็นไหมคะริบบิ้นเขียวอยู่ มีลายใหญ่ไหมมีลายใหญ่นิดนึงก็ลดลงเงินทุนก็ไหลออก ถ้าหากว่าหุ้นเป็นริบบิ้นเขียว สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัวกันนะ ต่อมาคือ YONG ตัวนี้ ก่อนหน้านั้นก็ขึ้นสวยงามนะ แล้วตอนที่เขาขึ้นสวยงาม ลองดูสิริบบิ้นแดงปากกว้างๆราคาอยู่เหนือริบบิ้นแดงพร้อมที่มี MCD มีสีแดงก็คือรายใหญ่เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างริบบิ้นคือริบบิ้นแดงราคาหลุดไปเลย เนี่ยรายใหญ่มีก็จริงแต่ว่าเขาไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้เห็นปะเส้นสีม่วงก็ sideway ไปอย่าง เลยราคาก็คือ sideway อยู่ในของขอบเขตของช่วงนี้กันนะ ถ้าหากว่าหลุดแนวรับเป็นสัญญาณขายเราก็ follow เราก็ติดตามเป็นสัญญาณก็ ตัวสุดท้ายหุ้นซิก้าที่ถึงให้นะคะ ที่มีถามเข้ามาเนาะบอกว่าช่วยดู5ตัวตอนนี้คือเกิน1ตัวก็ช่วยดูให้ หุ้นซิก้าตัวนี้นี่ย่อกราฟขึ้นมาดูโอ้โห ก่อนหน้านั้นช่วงนี้สวยมากจำได้ไหมคะช่วงนั้นในปี 2022 เดือน 2 ราคาขึ้นเยอะ mcd ขึ้นก็คือรายละเอียดมากขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะลงหนักๆมีการ rebound หลังจากนั้นก็ลงต่อเนื่องกันเลย นะคะเลยตั้งแต่ปีที่แล้วเดือน 4จนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่าใครที่คิดว่าไม่ขายไม่ขาดทุนช่วงนี้น่าจะก็ โอ้โหเห็นเขาก็แดงก็ ไม่รู้ทำยังไงละ เลยขอเตือนนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงเราต้องรับผิดชอบทุนของเราต้องรักษาทุนของเราถ้าว่าผิดทางแล้วหนีหนีหนีริบบิ้นเขียวไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัว โอเคไหมคะแต่นี้ยังไงก็ให้เงินของเราปลอดภัยมากขึ้น และล่าสุดหุ้นตัวนี้ก็ยังเป็นริบบิ้นเขียวอยู่ไม่มีรายใหญ่เงินทุนก็ไหลก็ริบบิ้นเขียวไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัวกันโอเคกันนะคะเลยนี่ก็เป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้วิเคราะห์หุ้นนะคะวิเคราะห์หุ้น แล้วเรามาดูเซ็ตกันถ้าหากว่าพี่ๆชอบเนื้อหาของวันนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วมีข้อสงสัยหรือว่าอยากคุยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยค่ะงั้นวันนี้ขอลาก่อนนะคะขอให้พี่ทุกคนเฮงๆรวยๆเจอกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ